สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็จะมาย้ายคันนี้กลับกันนะ วันนี้เราจะมาย้ายคันนี้กลับ หัวลากนี่นะหัวลากเดี๋ยววันนี้เราจะมาย้ายกลับไปบ้านนะครับ ไปเลย ขี่เลนไม่ได้ครับมันเป็นหลุมเนาะ เป็นหลุมเป็นหลุม มันเป็นหลุมขี่เลนไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยๆไปแบบนี้ก็แล้วกัน ขออภัยในความเหล็กด้วยนะครับ ขออภัยนะครับ ดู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  ทางแบบแบบเป็นหลุมมาก นะครับทางแบบเป็นหลุมเป็น เป็นแบบพวกโบพวกอะไรนี่ เราต้องไปช้าๆเลย ต้องไปช้าๆนะครับต้องไปช้าๆ ไปเลยนะครับโอ้โหเป็นหลุมนะ หลุมหลุมเยอะมาก หลุมเยอะมากเลยนะครับหลุมเยอะมาก หลุมแบบหลุมแบบโคตรเยอะเลย เอ้ยอะไรวะเนี่ย นั่นไง ทุกคนเอาแล้ว ขึ้นได้ไหมเนี่ยขึ้นไม่ได้อีก ถอยหลังก็ไม่ได้ ตรงไม่ได้ถอยก็ไม่ได้ โอ้โห งานยากเลยทีนี้ แป๊บนึง เอ้ย ผมติดอยู่บนรถ โอ้โหเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ใช่ดีนัก อืมใช่ดีนะ ติดเลย ดูดิลงรถไม่ได้ด้วย ติดตรงนี้นะ ผมต้องถอยแป๊บ โอ้โห คลิปนี้ผมว่าสั้นแน่นอน ต้อง อี พี หน้าเลย กว่าจะกู้นะ อี พี หน้ากู้แน่นอนครับ อี พี หน้ากู้ กู้นะกู้รถ นะครับ อี พี หน้า อี พี หน้า ครับ อี พี หน้า คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย